กูเนี่ยถึงไม่ชอบผู้ชายเพราะกูเจอคนแบบนี้แหละแต่กูสามารถบอกเลยว่ากูไม่อยากคบเลยตรงไหนที่กูผิดพิมพ์มาไปสั่งอวตารมาก่อนก็ได้กูพร้อมตอนนี้เครื่องด่ากูทำงานแล้วมันเป็นสันดานคนต่อ ผู้ใดด่ากูก็เตรียมรับไว้ ถ้าจะด่าก็โพสต์ด่าตอนนี้พิมพ์ด่าตอนนี้ กูจะได้ด่าถูกตัวว่าใครว่าให้กู
ทำเอาเนสกาแฟศรีนครลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังออกอาการปรี๊ดแตกเลยล่ะค่ะไลฟ์สดฟาดรัวๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเนสกาแฟถึงได้ของขึ้นขนาดนี้ลองไปฟังสาวเนสกันดีกว่าค่ะ
ถ้าตรงไหนที่มันแย้งหรือมันไม่โอเคหรือว่ามันไม่ใช่บอกได้นะจะได้โทรหาทุกคนเลยค่ะ ตรงไหนเอาใครก่อนเริ่มจากใคร โอ้ย นั่งอยู่ด้วยกันนะผัวกับเมียต้องนั่งอยู่ด้วยกันสองคนฟังน้ำกันมวลมวลเรื่องเล่า มึงจะเริ่มจากไผก่อนเริ่มจากผู้จัดการก่อนบอ โอนไปเท่าไหร่ กูไม่เคยเหยียบใครนะกูบอกไว้ก่อนกูรักใครกูก็รักแบบถวายหัว รับหูรับตาแบบงงๆแต่ถ้ากูได้เกียรติกูบอกเลย มึงหายเตรียมตัวเลย ใครที่มันปากดีก็เตรียมตัวกอดกันไว้แน่นๆกูบอกแค่นี้ละหนู มึงจักบอกว่ากูเป็นไผกูบอกแค่นี้ละ ฟังไผไผฟังไผไผเป็นไผไผเป็นหยังกูบ่ฮู้กูเอาความจริงเขาเว้าทั้งนั้นพอกูนอนได้นี่กูถึงออกมาเว้านี่บ่ตันพ่อกูบอกเศร้าลูกเศร้าอย่าเว้าอย่าเว้า คนมันนั่นค่ะมันได้แค้นนะกูบอกเลย10 ปีกูบ่เศร้ามึงอย่าสารทักหาพ่อกูนะไม่ต้องด่าใครค่ะไม่ต้องด่าใครไม่ต้องด่าใครเลยฟังเฉยๆฟังก็ซื้อเป็นนิทานทางนั้นเขาว่าเขาไม่เอ่ยชื่อใครหรือว่าใคร พูดตรงๆไหมอันนี้มันเป็น ให้เบาตรงๆปะ ใจคนเฮามันหูดี หนูไม่ได้ว่าใครนะพี่หนูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะพี่ ไม่บอกถึงใครเลยค่ะ มันเป็นสารคนตอน ฉันก็ไม่ได้บอกผู้ใดคือกันเด้ฉันก็ไม่ได้บอกผู้ใดคือกัน ฉันก็ไม่ได้เบา สมองเฮาปากเฮาใจเฮามันหูดีเฮาไม่ต้องแอบแอ หนูทำไม แล้วยังไงไผบ่เคยว่าไผฉันก็บ่เคยว่าไผคือกันค่ะฉันก็บ่เคยว่าไผคือกันฉันก็อยู่ซื่อนี่กูกำลังต่ออยู่กูบ่ได้ว่าไผกูกำลังต่อนี่กูแอบแอได้นี่กูต่อนี่
นอกจากไลฟ์ฟาดแล้วเนสกาแฟยังโพสต์ status รัวๆอีกด้วย
กูบ่ได้ว่าไผนี่ นี่ไม่ใช่คนที่ชอบสร้างกระแส
บอกเลยว่าจากที่เห็นไลฟ์สดของเนสกาแฟรู้เลยว่าเดือดจริง
ฉันมันเป็นคนที่มัก เอียงเกี่ยวกับ โซเชียลหรือว่าเอียงที่มันเป็นดราม่าฉันบ่เป็นคนมักแบบนั้น
งานนี้ไม่รู้ว่าเนสว่าใครแต่ที่แน่ๆเจ้าตัวบอกว่าเข็ดแล้วไม่ชอบผู้ชายเพราะเจอคนแบบนี้ซึ่งแฟนๆที่เห็นคลิปของเนสก็เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ
ผู้ใดด่ากูก็เตรียมรับไว้ ถ้าจะด่าก็โพสต์ด่าตอนนี้พิมพ์ด่าตอนนี้ กูจะได้ด่าถูกตัวว่าใครว่าให้กู แล้วก็ไม่ได้บอกว่าให้ใครเข้าข้างหนูไม่ได้ชอบค่ะ ไม่ได้ชอบให้ใครเข้าข้างอะไรที่มันถูกอะไรที่มันผิด ถ้ามันถือก็แค่ฟังไปไม่ต้องย่องกันไม่ต้องอวยแต่ถ้ากูผิดมึงก็มาดิตรงไหนที่กูผิดพิมพ์มาไปสั่งอวตารมาก่อนก็ได้กูพร้อมตอนนี้เครื่องด่ากูทำงานแล้ว เฟซอวตารทักหาหนูแทบทุกวัน กูเลื่อนเบิ่งตลอดแต่ว่ากูบ่ตอบบ่อ่านบ่หยัง ถ้าสิบอกว่า ไม่ได้พูดถึงนี่เลยไม่ได้พูดถึงนั่นเลย แต่ทุกอย่าง ฝั่งนี้โดนมาหมดแล้ว คำเบาคำจ๋าหรือทุกอย่างเหมือนการป้อนข้อมูลของอีกฝั่งหนึ่งน่ะ มันเป็นเหมือนการเบาถึงเข้าใจบ่ ใช่กูร้อนตัวเพราะกูเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้วไงกูต้องบอกว่ากอดกันไว้เด้ออย่าถิ่มกันอย่าถิ่มกันที่ขาด อยู่ทำกันแบบนั้นล่ะถ้าสิหูว่านรกมีจริงๆฉันบอกซะ แต่ถ้าสิหู ชีวิตกูพังทลายหายเดี๋ยวเขาบอกค่อยแท่งตา นั่นละ อย่าจื้อเด้อสู้กูอยากเริ่มได้เถอะเด้ กูอยากเริ่มเบาคักแต่ว่ากูจะเริ่มจากหยังมันหลายแหงกูจดไว้อยู่สมุดสองเล่ม เล่มแบบหนาแบบสิเลย จะเริ่มเลยเฮ้ยบ่มีผลเลยพอหยังดอกพี่มีแต่นรกละตอนนี้โอ้ยด่าก็ด่าไปแหละคนมันหมามันจะสะทกสะท้านอะไรเอาอะไรมาสะทกสะท้านคะจะมาหยังสะทกสะท้านกูถามเนี่ยไม่ต้องพูดดีแล้ว คนเฮานี่มันรู้ๆกันอยู่แล้ว มันรู้ๆกันอยู่แล้วดานจิตใจคนน่ะมันรู้กันอยู่แล้วดานคนจิตใจคนมันรู้กันอยู่แล้วทุกอย่างอยู่ที่ใจ สมองกับใจนั่นน่ะ มันรู้กันอยู่แล้ว แต่ปากน่ะมันพยายามจะพูดดีซื่อๆว่าต้องเว้าคนจักเบิดแล้วทางหนูเนี่ย เขาก็ทักมาบอกเหมือนกันว่าฝั่งนั้นพูดอะไรอะไรยังไง เป็นคนดีโลด เป็นคนดีไปเลย ให้มันซัวแต่กู ให้มันซัวแต่เนี่ยนี่ละจ้า โรงเรียนมันก็ซัวมันแต่ไหนเราล่ะบ่เป็นหยังเหตุหยังใจเฮามันหูดีกูเหล่านิทานซื่อๆอย่างโง่ รักใครก็อย่างโง่อย่าหลับหูหลับตารักกันก็ต้องเตือนกัน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยสู้ๆนะมึงสู้กับไผ่มึงที่สู้กับไผ่มึงมาสู้กับเครื่องดาของกูนี่ อย่าปากดีอย่าไปด่ากันลับหลังอย่าไปแอบแอบมาหนีมาช่องกูนี่ฝ่าพากันมา ไม่ต้องอวตารเอาหน้าตัวเองขึ้นกูไม่ฟ้องใครหรอกแต่มึงรับให้ได้นะถ้ากูด่าคืนน่ะกูไม่ได้ด่ามึงธรรมดากูทักไปด่าในแชทอีกมึงเป็นอะไรนักหนา ฮักกันนั่นน่ะ รักกันน่ะมึงก็ต้องเตือนกันไม่ใช่เข้าข้างกันแบบโง่ๆสันดานโง่ๆเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหาเงินคนเดียว พูดสิว่าไม่ใช่ วงการเพลงนี้ก็เข้ามา เล่นโซเชียลเก่งมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เลี้ยงไก่ตั้งแต่อย่างทุกอย่างจนมาขอพ่อกับแม่ว่าอยากคบคนนี้แบบนี้แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน จะให้ถามความดีอ่ะ ไม่ต้องถามหรอกนะ เพราะความเลวบางทีอ่ะคนเรามันเลวอ่ะมันเลวจนแบบโอ้ความดีมันจำไม่ได้แล้วอ่ะแค่คำว่านอกใจกันเนี่ย คำว่า ติด ไม่พูดความจริง พอกูถามความจริงยังตอบความจริงพอกูไม่ได้เลย เอาอะไรอะ พ่อกูเป็นคนใจมากแล้วก็แมนมากนะ กูเนี่ยถึงไม่ชอบผู้ชายเพราะกูเจอคนแบบนี้แหละแต่กูสามารถบอกเลยว่ากูไม่อยากคบเลย กูแบบอีมากอะกูอีเลยนะกูใช้คำว่าอีนะ ถ้าดูอยู่ก็ ความสุดท้าย ที่เล่นออกจากตรงนั้นได้ก็คือ แม่บอกว่าถ้าเลือกมันก็บ่ต้องเลือกแม่ แม่บอกเอาแล้ว ทั้งที่พยายามสู้มาด้วยกัน แล้วก็ จนทำให้พ่อกับแม่ยอมรับได้แล้ว มันก็มาเป็นแบบนี้ ไม่ใช่พวกกู เหี้ยล้วนๆ กูดีมากกูดีจนเขาได้กูดีจนเขาแค่นั้นแหละกูจึ้งทุกอย่างกูไม่รู้จะพูดยังไง กูไปกราบขอขมาพ่อแม่กู100 รอบกูยังไม่หายนะ ชีวิตกูโคตรบัดมากมาก ชาตินี้คือไม่ขอเจอคนแบบนี้แล้วคือ กูหยีตลอดเลยอะเวลาใครอวยหรือแบบโอ้ย แบบอีอย่างนี้เลยนะ กูก็ขยะแขยงเหมือนกันค่ะกูขี้เดียดจิตตายอะไรนี่ รุ่นนี้บ่มีเบรกค่ะรุ่นนี้มีแต่คันเร่งหนู นี่ไม่ออกปากพูดหลายอย่างนะให้กูเริ่มพูดเลยไหมนิว
นอกจากไลฟ์ฟาดแล้วเนสกาแฟยังโพสต์ status รัวๆอีกด้วย บอกเลยว่าจากที่เห็นไลฟ์สดของเนสกาแฟรู้เลยว่าเดือดจริง งานนี้ไม่รู้ว่าเนสว่าใคร แต่ที่แน่ๆเจ้าตัวบอกว่าเข็ดแล้วไม่ชอบผู้ชายเพราะเจอคนแบบนี้ ซึ่งแฟนๆที่เห็นคลิปของเนสก็เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ